เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tannyrko นะครับผม ในวันนี้ผมผมจะกลับมาเล่นเกมเกมหนึ่งที่ผมเคยสร้างชื่อเสียงกับมันไว้นะว่า <laughs> นั่นก็คือเกม Dead by Daylight นั่นเองนะผมก็ตอนนี้ฆาตกรเวลสิบเอ็ดนะผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะผมก็ยังไม่มีอะไรส่วน perk เนี่ยก็เป็น perk ธรรมดาทั่วไปนะผมผมอยากจะมาลองเล่นดูว่า The Wraith ของผมเนี่ยพอขึ้นไปเวล rank สูงๆแล้วเนี่ยจะสามารถสู้ใครได้หรือเปล่านะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะโชว์กากเกียน <laughs> มากน้อยแค่ไหนนะผม The Wraith เนี่ยเป็นตัวลูกรักผมเลยนะผม เพราะว่าผมจุติสามให้มันอะผมเอาชุดเลือดจากมันอะตัวเดียวอะผมเล่นอยู่ตัวเดียวอะตอนที่เกมออกมาแล้วทุกคนคิดดูตอนนี้มันเนี่ยครบรอบห้าปีของ Dead by Daylight แล้วนะผมก็เออเป็นเกมที่ยาวนานเหมือนกันเนาะถ้าแบบคนที่แบบจุกมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าแบบเกมมันพัฒนามากๆนะผมผมรู้สึกผมรู้สึกชื่นใจนะเหมือนแบบผมเห็นแล้วก็แบบเออรู้สึกแบบโอเคอะที่แบบ เกมมันมาได้ขนาดนี้นะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า The Wraith ของผมตั้งแต่ยุคดั้งเดิมเนี่ยจะสามารถฆ่าใครได้หรือเปล่านะผมบวกกับ perk ง่อยๆของผมนะที่ผมเอามาเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง เจนโรเมโร นะผมนี่ก็เป็นเหมือนแบบคำพูดของ ของอ่าคนเขาเรียกอะไรผู้พัฒนาเนาะ พวกเกม development พวกดีไซน์อะไรพวกนี้เนาะ ครบรอบห้าปีไม่น่าเชื่อนะตอนผมเล่นอะผมจำได้ที่ผมจุกแรกๆอะ แบบยากมากอะเกม <laughs> เหมือนแบบเหมือนซื้อมาไม่เคยชนะเลยแบบเล่นไม่เคยชนะเลยนะผม โอเค รอเขาโหลดกันนะเราไม่รู้ด้วยว่าจะได้ด่านอะไร The Wraith ผมจะไหวไหมเนี่ย มาโชว์กากให้ทุกคนดูนะผมกลับมาเล่นในรอบหลายปีโอ้โหตำรวจแรคคูนซิตี้ด้วยด่านโคตรกว้างผมบอกเลย สวยละผมสวยละ ผมสวยมาก ผมยังไม่ชินด่านนี้เลยผมบอกตรง เมาส์กูไวไปไหน ไม่มีคน ดักรอเลยละกัน หวดไปก่อน ไล่ตามฮะโอ้โหมันมืดมากอะทุกคน มันมืดจนคอเด็ดผมมองไม่เห็นอะ มันวิ่งไปนู่นโอเค ตรงนี้ผมได้นะผมนี่ผมได้นะ เอ้ยเขาวิ่งฉีกว่ะ ตายยาก ตายยากตายยากตายยาก <laughs> ต้องแบบเถิบเถิบตัวเก้าอี้มาโอ้โหดูเสียงเก้าอี้ผม โอเค คนนี้มีตายยากนะต้องจำไว้ด้วยฮะเวลาเราไล่ใครนะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนลีออนอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมขอใช้สมาธิหน่อย เอ้ยผมรู้สึกว่าผมลืมเปิดเสียงไม่ได้ยินเสียงเลยขออภัยทุกคน มาเอาใหม่ <laughs> ได้ยินเสียงเบามากเมื่อกี้ ผมเอา perk กระทืบเครื่องมาด้วยนะ body block body block body block เอาเอาเออเออเออแล้วเออแล้วตามดิตามเลยแบบนี้ตามเลยงงงง งง อุ้ยเขาโดดข้ามเลยว่ะโอ้โหเขายาวว่ะเขาวิ่งยาวว่ะ เมื่อกี้อุ้ยมีห้องนี้ด้วยผมยังสำรวจ map ไม่ไม่ครบเลยอะสำหรับแรคคูนอะ ผมวิ่งดักไม่เป็นอะ ไม่รู้มีไม้ตรงไหน ตายยาก ตายยากตายยากแล้วก็ อุ้ย what the fuck อือหือสเต็ปสเต็ป โอเคเราทำเอ้ยคนนั้นยังไม่มีคนไปช่วยเหรอ โอ้ ตั้งนานกว่าจะไป ตอนนี้เขายังปั่นกันไม่เสร็จนะผมเขาโดนธนาโฟโฟเบียผมเข้าไปนะผมแล้วก็มีการกระทืบเครื่องของผมที่จะทำให้ มากด skill check ยากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมก็ติดอาจารย์เจเหมือนกันนะอาจารย์เจมาสเตอร์ ผมดูอาจารย์เจแล้วแบบผมฮึดไงผมกลับมาเล่น Dead by อีกทีหนึ่ง เราแขวนไว้ที่ไหนวะผมลืม แขวนไว้ทางนู้นใช่ปะอ๋อมีคนมาช่วยแล้วโอเค ให้เขาช่วยกันไปก่อน คือ map มันใหญ่มากทุกคนแรคคูนอะ ฟังเสียงก่อน ไม่ได้ยินเสียงใคร ได้ยินละ ว่าไงจ๊ะ อือหือเพื่อนไม่ช่วยเหรอแทงหลังมีปะแทงมาแทงมาเลยแทงมาแทง เออเออ ผมรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องมีแทงหลังแน่นอน มันมืดปะทุกคนว่ามันมืดผิดปกติปะ มาตรงไม้เยอะอีกแล้ว พับไป ไม่พับว่ะเฮ้ย โอ้ยกระตุกเฮ้ยเฮ้ยกระตุกแล้ว โอ้โหปั่นทีเดียวเสร็จสองสามเครื่อง ผมหาไม่เจอนะเมื่อกี้ แมปมืดมากทุกคน โหปั่นเสร็จทีเดียวสองเครื่องเลยเหรอวะ สวยละผมสวยละเก็บไม่ได้สักคนแน่นอน ฝั่งนู้น เมื่อกี้เขาวิ่งเลยไม้ด้วยนะ โอ้โหไม้เยอะจัด ผมหลงทางว่ะเอาจริงๆ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนเล่น เขาไปเล่นฝั่งนู้นกันหมดเลยวะ เครื่องนอกแน่นอน เนี่ยเราเหยียบเครื่องจนดับไปแล้วอะเอ้ยไม่มีใครมาปั่นเลยวะ ไม่น่าเชื่อ น่าจะเครื่องข้างนอกนะ เฮ้ยไม่มีเลยวะ ชิบหายแล้วเขาไปอยู่ไหนกันวะเขาเซียนเขาเนียนมาก ลองกลับมาเช็คก่อนเผื่อมีคนมาช่วย มาละมาละได้ยินเสียงวิ่ง ถอนเสาถอนเสายังยังจะถอนเสาตายยากไปตายยาก ไม่เข้าไม้แล้วก็ไม่วิ่งเข้าไม้ ทางหลังมันใช้ได้ป่าวะไม่ได้แล้วหมดแล้วตายแล้วคนนี้โอเค เมื่อกี้ลุงบิววิ่งมาทางนี้ นี่ไงรอยเท้า คือด่านแคบมากแล้วก็กว้างมากในเวลาเดียวกัน ชิบหายแล้วเอ้ามีคน มีเสียงซอมบี้ด้วยว่ะข้างนอก ลุงบิว โหไม่เห็นไม้นะเมื่อกี้ผมไม่เห็นไม้ ลุงบิว ลุงบิวอยากจะจุกมากมั้ง โอ้โหเรียบร้อยเลย เขาปั่นกันเร็วมากอะ ผัดไทยกุ้งสด หิวเลยกู โอ้โหยังมีไม้อีกเหรอ ทางยาวนี่มีไม้เยอะเนาะ ตรงนี้ก็มีไม้อีก โอ้โหติดว่ะ วิ่งไปขวา โอเค เอ้ยมันกระตุกอะไรวะผมงง แม่งตายยากใส่มันตายยากใส่ผม ผมเราเสียเวลากับลุงบินจบแล้วทุกคนโอ้ยมันกระตุกอะทุกคนดูดิกระตุกอะไรวะเอ้ย งง คือไม้เยอะมากโอ้โห ผมไม่ไล่แล้วลุงบินผมไปที่อื่นเดี๋ยวผมเสียเวลา ปั่นเสร็จแล้วอะสี่คน ผมเก็บไม่ได้เลยวะ วอร์มมือวอร์มมือ ฝั่งนี้ไม่มีคนปั่นนะ เฮ้ยข้างนอกก็ไม่มีคนปั่น อย่างเนียน ตี้นี้เขาเนียนจริง มันก็มีอยู่สามเครื่องนี้แหละเขาจะไปปั่นที่ไหนกันวะ ยัดไม้เลยดีกว่ายัดไม้เลยดีกว่า ผมยัดไม้เลยดีกว่า โอเค เอาออกไปแขวนสว่างสว่างหน่อยดีกว่าไปเราจะได้คุมได้ <laughs> หลุดปะวะ ไม่หลุดหรอก เมื่อกี้มีคอเด็ดมาช่วยนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน พวกเขาเนียนกันจริงๆเกมนี้ เนียนมาก คอเด็ด อืมอืมอืม ผมไม่รู้ว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่านะ โหวิ่งอย่างไวอ่ะ เฮ้ยมีคนมาช่วย เราต้องเล่นเป็นโซนแล้วว่ะ เราวิ่งมั่วไม่ได้ละเราต้องโซนละ เอาห้องวีนี่มันห้องวีครับนี่มันห้องวี โหพับไม้เลย ตายยาก ไม่ตายยากไม่ตายยาก อีกเครื่องหนึ่งมันอยู่ใกล้กันไงเราสามารถโซนได้ แขวนตรงนี้ไปก่อน อีกคนหนึ่งเขาก็เจ็บนะผมว่าเขาน่าจะกลับมาช่วยปะ เฮ้ยเขาไม่มาวะ เฮ้ยตอนนี้เราโซนได้เราสบายเลย เราแค่ฟังเสียง เราโซนได้เราโซนได้ ผมแค่ฟังเสียงดีๆอ่ะ ดูว่าเขาจะเนียนกันขนาดไหน มาแล้ว มีบอลโล่ว่ะ อืม ตายยาก ไม่ตายยากไม่ยอมตายยาก แทงหลังปะ ไม่แทงนะโอ้โห อันนั้นเขาไปฮิวตัวเองแล้วปะ ไม่รู้เขาหาหลุมยัง ไอ้ผัดไทยตายปะวะตายแล้วไม่มีคนมาช่วยแล้วผัดไทย ข้างบนไปละ เหลือเครื่องเดียวผมบอกเลยว่าลำบากมันลำบากมันอยู่ใกล้กันคนนี้คือใครไม่รู้อะคอเด็ดอะ ตายยาก คนนี้น่าจะตายละผมไล่อีกตัว ผมไล่อีกตัวนึง เอ้าเขาออกหลุมเฉยโอ้โห แม่งมีกุญแจผมตีผิดตัวโอ้โห จบแล้ว เอ้ยอีกตัวหนึ่งเราตีล้มมาที่ไหนวะ เขาเปิดหลุมทุกคนโอ้โหอดเก็บสี่เลย เศร้าอ่ะ อดเก็บสี่เลยแม่งมาลงหลุม คนนี้มีแทงหลังเปล่าวะ มี มีก็รอดก็ปล่อยเข้าไปครับ ไม่มี <laughs> โอ้อดเก็บสี่อ่ะ อุตส่าห์คุมโซนมาอย่างดี ไอคนสุดท้ายมีกุญแจ หงุดหงิด <laughs> หงุดหงิด แม่งเอ้ย โอเคโอ้ดูไป The Wraith ผม แต่งตัวเป็นฆาตกรโหดอุ้ยเนี่ยมันกระตุกอะไรวะผมงงชิบหาย กระตุกเก่ง เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง โอเค ได้มาขีดหนึ่งนะครับผมโอ้โหค่าไปสาม ถือว่าโอ้โหแล้วดูแรงที่ผมเจอ แรงสี่แต่เขาไม่กุญแจกุญแจแดงสองอันโอ้โห เขาเกลียดผม เขามีกุญแจแดงสองอันนะผมก็เราได้แต้มไป สองหมื่นสี่พัน เนาะก็เราไล่อย่างเดียวเลยแล้วครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันสำหรับฆาตกรนะผมที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Dead by Daylight นะผมในรอบหลายปีของผมเลยนะผมก็เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะผมก็ ก็ตามนั้นเนาะสำหรับ คลิปนี้ดูเขามีแรงโอ้โห เขาเฮดอยู่เลยก็เกลียดผมใหญ่เลยวะ โอเคผมไปก่อนแล้วผมฝากคลิปไว้ด้วยนะทุกคนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ เกลียดอะไรกูนักหนาวะ